ครับผมประเสริฐวงศรีนายกเทศมนตรี ตำบลทับมาครับก็เรียนพี่น้องชาวตำบลทับมานะครับ ก็เนื่องด้วยนะฮะรัฐบาลนะฮะได้ มีนโยบายส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายนะเด็กและเยาวชนและพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า เป็นการออกกำลังกายนะที่ดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องเวลาว่างให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้พวกนี้นะครับ ก็เทศบาลตำบลทับมาเนี่ยนะครับก็ เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ตอบสนองนโยบายนะที่ทาง รัฐบาลได้กำหนดนะครับก็เลยจัดกำหนด ตามแผนงานในยุทธศาสตร์ที่สี่นะครับคือ เราจัด งานแข่งขันกีฬานะประเพณีนะ ของชาวทับมานะครับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ เราก็ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนพี่น้องประชาชนเนี่ยออกมามีส่วนร่วม นะครับ แล้วก็ ออกมา ดูแลเรื่องสุขภาพ นะครับออกกำลังกายกันนะครับอย่างสม่ำเสมอที่เราเคยเคยทำกันอยู่ทุกๆปีที่ผ่านมาใน สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่ก็เรียนว่าปีนี้เนี่ย ก็เป็นปีที่เราถือว่าได้มีโอกาสนะว่า กลับมาสู่สภาพที่ใช้ เอ่อ ใช้วิถีชีวิตนะได้ตามปกติเหมือนเดิมแหละนะครับฉะนั้นกิจกรรมโครงการเนี่ยนะ ซึ่งมันเป็นโครงการประเพณีโครงการของท้องถิ่นนะครับ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราเคย อนุรักษ์ และสร้าง โครงการนี้และมันเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งเสริม สนับสนุนนะครับ หรือฟื้นฟู เข้าให้ยั่งยืนได้นะครับ ฉะนั้น ก็เรียนว่าปีนี้นั้นเราเทศบาลตำบลทับมานะครับ ร่วมกับศูนย์กีฬาตำบลทับมานะครับก็จัดงาน แข่งขันฟุตบอล ปรองดองสมานฉันท์นะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย นะครับเราได้เตรียมแผน เตรียมแผนงานนะครับในช่วงระหว่างต้นเดือนเมษาเนี่ย ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ฉะนั้นก็ช่วงนี้เนี่ย นะครับ ศูนย์กีฬาก็ได้กำหนด นะการแข่งขันกีฬานะฮะ มีอยู่สองประเภทด้วยกัน นะครับ ก็คือประเภทที่หนึ่งก็คือกีฬาสากลเนาะก็จะประกอบด้วยนะครับการแข่งขันฟุตบอลชายเงี้ยนะฮะ ตะกร้อลอดห่วงนะฮะชายนะฮะการแข่งขันเปตองนะครับ และสองเนี่ยนะครับ ซึ่งกีฬาพื้นบ้านเนี่ยนะครับ มี เตะปี๊บ เนี่ยตีกอล์ฟวิบากวิ่งกระสอบเนี่ยนะครับ ยิงกระสุนชายเนี่ยนะครับ ยิงหนังสติ๊กเนี่ยนะแล้วก็กินวิบาก นะครับเนี่ยก็คือให้มันสนุกนะครับ คือชุมชนเราทำได้กีฬาพื้นบ้านเนี่ยนะครับเราก็เคยอนุรักษ์เคยเคยมีประสบการณ์อยู่นะครับ ส่วนที่เรา เน้นย้ำแล้วก็อยากจะให้เยาวชนและเด็กเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเนี่ยก็คืองานกีฬาสากล ทุกคนเนี่ยนะครับทุกหมู่มารวมกันทั้งแปดหมู่นะครับ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ นะครับแล้วก็นักกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่หมู่ไหนก็ได้แต่ต้องอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลทับมา คุณก็สามารถลงแข่งได้ แข่งกลุ่มนู้นได้กลุ่มนี้ได้ไปสามารถไปได้แต่คุณไปแล้วคุณก็ต้องอยู่ยาวเลยนะไม่ใช่อยู่ไปนู่นไปนี่นะครับอันนี้คณะกรรมการศูนย์กีฬาเขากำหนดไว้นะครับฉะนั้นก็ปีนี้นะครับ ถือเป็นปีที่เรา ฟื้นฟูหลังจากที่เราหายไป สองสาม ปี นะครับขอฝากพี่น้องประชาชนนะชาวตำบลทับมานะครับฉะนั้นกีฬาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย นะเรากลับมาสู่สภาพเดิมๆผมยังมีความมั่นใจว่า พี่น้องประชาชนชาวตำบลทับมาเนี่ยนะครับ ยังให้ความสนใจและให้ความสำคัญอยู่ในเรื่องนี้แล้วก็ท้องถิ่นเราเองเนี่ย ก็ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายนะครับ แถมยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ลดปัญหายาเสพติด นะครับอันนี้คือหลัก ในโครงการที่เราทำขึ้นครับ ครับก็ที่ผมนำเรียนพี่น้องไป เบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย นะครับท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน นะครับ ตำบลทับมา แล้วก็ผู้สูงอายุก็มีนะเพราะมันมีกีฬาอาวุโสดังนั้นทั้งหมดเลยครับเด็กเยาวชนพี่น้องประชาชนและผู้สูง ผู้อาวุโสนะครับ มาร่วมกัน ตำบลเราเก็บมาครบ นะครับกีฬาทุกประเภท นะครับทุกประเภทนะครับ ฉะนั้นเราก็คิดว่า ไม่ใช่คิดว่าเราคือแผนเรามีแล้วเราจะเริ่มแข่งขันเนี่ยนะครับหนึ่งถึงแปด นะครับ แต่วันที่แปดเนี่ยนะจะเป็นวันที่เรานะครับพิธีเปิดแล้วก็พิธีมอบถ้วยเสร็จเรียบร้อยในช่วงวันนั้นนะครับ นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนชาวใกล้เคียงนะครับ น้ำคอกเชิงเนิน นะเนินพระ แถวใกล้เคียงมาเชิญชมนะกีฬาฟุตบอล กีฬาพื้นบ้านนะครับของเทศบาลตำบลทับมาได้นะครับเทศบาลได้ณที่นะครับ สนามกีฬาหญ้าเทียมนะหมู่หนึ่งนะครับตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองครับ แต่เราแข่งขันช่วงไหนไหมครับท่านอย่ามาเช้านะ เราเริ่มแข่งขันตั้งแต่ห้าโมง เพราะสนามเรามีไฟสว่าง เราแข่งขันกลางคืน เพราะช่วงนี้อากาศร้อน นะครับแข่งขันช่วงกลางคืนแล้วเลยดีมาก มันพอดีเลยการออกกำลังกายช่วงกลางคืนนะครับ รู้สึกว่าแล้วก็ไม่ร้อน เคยลองมาสองสามปีแล้ว ดีกว่ากลางวันนะครับ กลางวันเราจะมีในวันสุดท้ายในวันที่แปด ซึ่งเป็นกีฬาพื้นบ้านเนี่ยเราจะเก็บมารวมวันนั้นทั้งหมดเลย แล้วแข่งแมตช์เดียวเลยครับ จบเย็น นะครับเย็น เย็นก็ นิดๆหน่อยๆหมู่ไหนชนะก็ฉลองไปในสนามกีฬานั่นแหละนะครับไอ้หมู่ไหนแพ้ก็ไม่เป็นไรไว้ปีหน้า ไว้เอาใหม่นะครับฉะนั้นการแข่งขันกีฬาเนี่ยนะครับทุกประเภท ก็จะฝากนักกีฬาทุกท่านครับ นะ เราต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เราต้องเป็นนักพัฒนานะครับต้องรู้แพ้รู้ชนะ เวลาเรามีโอกาส ปีนี้เราแพ้ ปีหน้าเราอาจจะกลับมาครองแชมป์ก็ได้ เพราะเราเคยทำมาเป็นอย่างนั้นทุกปีนะครับไม่มีใครยาวแม้แต่ปีเดียวเลยนะครับฉะนั้นก็ฝากในเรื่องน้ำใจเป็นนักกีฬา นะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะซึ่งกันกันแล้วหลังจากเราจบ การแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับ ความปรองดองความสมานฉันท์ความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาวทับมาก็จะเกิดขึ้นครับ นะครับฟื้นฟูหลังจากโควิด ก็เชิญชวนทุกท่านครับ ก็โดยเฉพาะวันเปิด นะครับ เราก็มีทีมนักกีฬาทั้งแปดหมู่นั่นแหละ นะครับ หมู่นึงเนี่ยประมาณห้าหกสิบคน นะครับแล้วก็ยังมี กลองเชียร์พวกอสมพวกผู้นำทั้งหลายจะเดินมาในขบวนพาเหรด แต่ละหมู่นะแล้วก็แข่งกันนะไม่ใช่ไม่แข่ง นะครับ ไม่รู้ชุดเชียร์ลีดเดอร์มันก็มีเข้ามาแหละใครจะเตรียมอะไรก็มาก็มาไม่ว่ากันนะ คุณจะ ประยุกต์อะไรคุณมาในพื้น ในชุมชนท่านเนี่ยนะครับ บางคนก็มีแหมีสุ่มมีปลามาทอดกันกลางสนามก็มีนะเออมาทำแบบจำลองนะครับ บางคนก็ทำคัดแยกขยะมาอย่างดีเลยทำวิธีการอย่างดีเลยภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องการคัดแยกขยะ กิจกรรมทั้งหลายจะมีทุกหมู่ครับมาแสดงออกนะครับ อ่าแล้วกลองยาวก็นำหน้าตึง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 ไปนะครับวงสุริยางก็นำไปอีกทีหนึ่ง ไอ้ทีมสีหนึ่งก็เข้ามาก่อนสีสองสีสามก็เข้าเรียงไปตามระดับผ่านประธานไปนะครับ อันนี้ครับ หลากสีแล้วก็ อลังการนะครับอลังการก็ฝากพี่น้องชาวทับมา ทั้งแปดหมู่นะครับอย่าให้มาแต่นักกีฬานะครับ <laughs> นะผู้นำชุมชนพวกทั้งหลายแหล่กลองเชียร์ต้องมานะ เพราะเขามีรางวัลให้นะนะครับเออมีรางวัลให้ ก็มีแข่งขันขบวนพาเหรด ที่ผมบอกนี่แหละนะครับจากนั้นก็ ไอ้ขบวนพวกนี้ มันก็จะมีเกณฑ์อยู่นะมีเกณฑ์คะแนน ยังไงก็ติดต่อกองศึกษากันแล้วกันสืบถามใครจะส่งอะไรก็ลองดูนะ แต่งตัวยังไง เพลงต้องแบบไหนยังไงก็แล้วแต่ไปหรือจะทำกิจกรรมมาแสดง นะครับ โอ้ยหลากหลายผมชอบตอนนั้นก็ชอบหมู่หกก็ทำอะไรมานะครับทำเป็น เป็นเหมือนคันไถ ไถนาอะไรเงี้ยเยอะแยะไปแล้วก็มีคนสุ่มปลาตามกุ๊บกุ๊บกุ๊บ อะไรเงี้ยมันแลดูแสดงอะนะแสดงความความความเป็นเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็ที่ย้อนไปนะครับเพราะวันนั้นเปิดมีเด็กๆแล้วก็มีเยาวชนเยอะนะครับครับก็ก็เรียนว่านั่นแหละวิธีเปิด เราก็เปิดช่วงเย็นเช่นเดียวกันนะครับเป็นช่วงเย็นเช่นเดียวกันเปิดไป สนุกสนานนะครับต้องการให้สนุกสนานแล้วก็สามัคคีนะครับ ครับก็ก็เรียนว่ามาเที่ยวชมนะทุกวันเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งเวลา ห้าโมงขึ้นไปถึงสามทุ่ม วันที่สองก็เหมือนกัน แบ่งสายกันแข่ง นะครับ กองเชียร์ก็มาเชียร์กับหมู่ไข่หมู่มัน นะครับ นายกก็เชียร์ทั้งแปดหมู่นั่นแหละ นะครับก็ต้องกระจายอยู่เนาะครับก็โอเคเนาะครับก็ปีนี้เรามา พบกันที่สนามกีฬาหมู่หนึ่งวันที่หนึ่งถึงวันที่แปด ครับพี่น้องประชาชนชาวตำบลทับมาแล้วก็ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนนะชาวตำบลใกล้เคียงนะครับที่ไม่ได้จัดหรือยังจะจัดทีหลังเทศบาลทับมาก็มาลองดูก่อนได้นะครับมาดูได้เพราะสนามนี้เป็นการแข่งขันประจำอยู่แล้วเป็นสนามหญ้าเทียม และมีไฟ สามารถแข่งกลางคืนได้ครบ นะฮะครบครบกระบวนการในเรื่องของการจัดสนามกีฬาไว้นะครับ โครงการกีฬา นะครับ แข่งขันกีฬาความปรองดองสมานฉันท์เนี่ยนะครับของเทศบาลตำบลทับมาเนี่ยนะครับ ตามที่ผมได้เกริ่นนำไป เชิญชวนท่านแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าท่านยังมีความกังวล หรือสนใจนะครับ เพราะในหมู่ทั้งแปดหมู่เนี่ยนะครับ ยังฟังนายกแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจอะไรดีเนี่ยนะครับท่านก็สามารถติดต่อกลับมาได้นะครับที่กองศึกษานะครับก็เป็น แม่งานอยู่นะครับก็หมายเลขนะครับโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ แปด เก้า ห้านะครับแล้วก็ เจ็ดนะครับสาม สาม สามนะครับสองสามเลยครับ ศูนย์ เก้า สองนะฮะแปด เก้า ห้า เจ็ด สาม สาม สามครับก็ย้ำให้นะครับ ครับก็เรียน ให้พวกเราได้รับทราบนะครับ